สวัสดีครับตอนนี้อยู่ช่อง
สวัสดีครับ
superboy ครับ ตอนนี้เราจะมาทำอะไร
เราจะมารีวิวของแปลกของเรา
ที่เรา ไม่เคยที่เราเอ้ย
โอ้ยพอเถอะ
เอาข้ออะไร
ที่เรายังไม่เคยได้กินนะคะ
สำหรับเรา และเรา ไหนจะมาลองกันไหนก่อน
อันนี้ดีกว่า นี่ดีกว่านี่ดีกว่า โกเก้
อันนี้มีสองรส มีทั้งช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ สองอันเลย มา
พี่แกะสองอันเลยดีกว่า
เขาจะร่วมวงด้วยในกินนั่นเลย
สองอันเลย โอเคเขาออกรสชาติใหม่นะคะ เราลองชิม
ไม่ต้องพูดหรอก บอกอันเนี้ยเป็นอันใหม่
ไม่ มันคือถั่วค่ะแต่ว่าเรามันเคลือบช็อกโกแลตด้วยแล้วก็เคลือบ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่โอเคชิมเลย
ก็เหมือนปกติอ่ะ เนี่ยป้องกินหมดยังอ่ะ
อืม
มัน
อร่อยดีอ่ะ
แค่เป็นถั่วแล้วแค่มีเคลือบช็อกโกแลตเฉยๆกับสตรอเบอรี่
ใช่
วันคลิปนี้ก็จะมีลูกกวนหน่อยนะครับ ตัวมึน
10 เต็ม 10ให้8
นี่เขาให้7เพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบ อ้าว บังกล้องอีก
เกือบมา อันต่อไปอ่ะตัวเลย เฮ้ย เรากินขนมแล้วก็น้ำไหม
น้ำอะไร อันนี้ยังไม่ต้องกินเอาแบบน้ำนี้ดีกว่า เป็นน้ำ ของ
เฮ้ยกินคนละอัน
ยี่ห้อหนึ่งนะครับ
โอเค
เป็นมะม่วงจีรสพริกเกลือนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาลองกันเลย
ตัวว่ามันจะแบบมีเที่ย
เพราะว่ามันจะต้องเค็มด้วยเพราะว่าพริกเกลือเราต้องใส่เกลือ
หืม
เอาดมได้
ดี ด
ไม่เหมือนีลูกอมเลยอ่ะกินเหมือนลูกอม
เหมือนลูกอม เหมือนไม่เกลือเลย จริง เหมือนไม่แบบกินไปแล้ว
เฮ้ย เออเผ็ด กินไปแล้วก็เผ็ดอ่ะ
แต่ มันเหมือนแต่มันไม่ได้เหมือนว่าเรากินน้ำม่วงเหมือนเรากินน้ำแบบจี๊ดๆเหมือนพริกเกลือ
ใช่แล้วมันจะ พอกลืนไปปุ๊บมันก็จะแสบแสบตรงคอเพราะว่ามันเป็น อ่ะต่อไป
รสข้าวเหนียวมะม่วงหกล่องครับ แต่เขาไม่เคยกินน้ำพวกมะม่วงเขาไม่ค่อยชอบกิน ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรอ
อร่อยเพราะว่าเขาชอบกินมะม่วง
เอาตัวกิน
อ้าวแล้ว
เอาให้ตัวกินไงตัวชอบกินเป็นคนชอบกินน้ำม่วงแบบมันจะ แบบได้
เออ
feel มากกว่า
อืม กิน กินเหมือนเลย
เอาข้าวเหนียวมะ
รสชาติด้วย
กินเหมือนเขากินเหมือนแบบรสชาติเหมือนน้ำตาลอะน้ำตาลแบบเป็นขวดๆกินลองดม เหมือนน้ำตาลเป็นขวดๆอะน้ำตาล
เออน้ำตาลน้ำตาลอะไร
ที่เป็นขวดสี
สีน้ำตาล
เออ
เออที่มันหวานๆอะแต่ว่ารสชาติมันเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงเลย ถ้า มันเหมาะกับหน้านี้มากเลยนะหน้าข้าวเหนียวมะม่วง
แต่เขาไม่ค่อยชอบ มัน
เขาไม่ชอบรสเมื่อกี้นะแสบคอมากเยอะ
เนาะต่อไป มะม่วงก็หมดแล้วอันนี้ก็
อ่ะสุดท้าย
รส มะม่วงแรด
มะม่วง แรด แต่ว่าเราจะกินหมดไป3 ขวด
เนี่ยเราก็ชิมไม่เฉยแล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็น
เราจะไป
อันนี้เรียวๆเลยนะ ลองครับเอาไปกินข้างบน
อืม เขาว่าอันนี้อร่อยสุด เปรี้ยว
เนาะ
เออ
แต่อันนี้เป็น
มะม่วงแรดเลยอะเปรี้ยวรสชาติ อร่อย เออเขากินอันนี้ดีกว่าสองอันนั้นไม่เอา
เขาว่าสดชื่นนะ
เอออันนี้อร่อยถ้ากินเขาพูดหวานไม่ฟัง
อืม
อร่อยเลยอะ
อร่อย อันนี้เยลลี่นะ แกมมี่แอนด์เกม
ปลาตัวนี้มันน่าจะออกมานานแล้วที่มันจะเป็นซองแบบสี่เหลี่ยม
แต่ว่า texture ไม่ค่อยน่ากิน
ไหนดูนะ เออโอเคเลย แต่เราดูตรงนี้ด้วยโอเค มันจะเป็นขนมเหมือนขนมจิ๊กซอว์ค่ะแต่ว่ามันจะเป็นเยลลี่ โอ้โห ใช่เลย นี่
อืม
<laughs> นี่
เหลี่ยม
นี่เราเอามาต่อกันได้เว้ย
ๆทำไมเราไม่ทำดีวะจานก็มี รสชาติมันก็เยลลี่ทั่วไปไม่ใช่วะ
เออ อืมอร่อย
มา แล้วก็
ไปเลย
มาแกะกันเลย ทำเลียนแบบโคนโดเรมอน เฮ้ย
เฮ้ยเออ
ช่างแม่ง นี่ทุกคนเปิดมามันก็จะเป็นโคนอย่างนี้นะเฮ้ย มันมี เฮ้ยดูดิมันมีอะไรอยู่ข้างในด้วยแบบเป็นโคนอะ
เออใช่มา
นี่นะครับทุกคนมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ แล้วเหมือนทำเหมือนเล่นแบบโคนไอติมจะดูเดี๋ยวดูข้างใน
เออ
แข็ง เดี๋ยวลองชิมกันเลย
อืม แต่ว่ามันจืดอะ มันมีถั่ว เฮ้ยวันนี้เราขอกินหน่อย
รสชาติเหมือนกินสมัยก่อนที่เป็นโคนแล้วก็แบบบีบซอสเอง ที่แบบเป็นกล่องอะเป็นโคนน้อยๆแล้วก็บีบซอสใส่เองที่เราหมุนอะ
เขาไม่เคย
จิตฟัน
อร่อย
ผมว่าอันนี้อร่อย
ว่าอร่อยเลย มันมียางลบให้ด้วย โอเคอ่ะ เฮ้ย
นี่นะครับนี่ก็เป็นบีทาเก้นรสชาหมัก original นะครับ
เออมันใช่เหล้าเปล่าชา มันมีตัวนี้ด้วย
ไม่มั้ง เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยครับ แต่ว่าเป็นตาแบบอย่างเงี้ยเนี่ย
เออเหมือนเหล้าหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะดูไม่ออกว่ะรสชาติ รสชาติ ไม่
รสชาติ
เข้าไม่ถึง
เออ รสชาติมันเป็นแบบ ที่เราเข้าไม่ถึงอ่ะ
เข้าไม่ถึงเลยแหละ
มันจะอร่อย แต่มันก็ไม่อร่อย เออประมาณนั้นเลย
มาครับอันนี้ก็เป็นของหวานอันสุดท้ายนะครับของเรา
อันสุดท้าย
เป็น
โอเคกัน
นี่นะครับนี่ก็เป็น ขนมเปี๊ยะโมจิราวาไข่เค็มนะครับ
ที่เขาบอกว่ามันหาซื้อยากมากไปเซเว่นไหนก็หมดหมดหมดตลอด
แต่ว่ามันไม่ใช่ของแปลกนะครับอันนี้คืออยากกินล้วนๆมาอันนี้เรามาลองกันเลย
ใช่ครับ แต่มันเหลือกล่องเดียวสุดท้ายด้วยนะ
ใช่คนน่าจะเข้าไม่ถึงนะแล้วคนไม่เคยกินนะ
เออ
ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะ
เข้าไม่ถึง อะไร
นะ ก็เขาไม่ค่อยชอบกินไข่เค็มไงเขาไม่เคยกินไข่เค็มไง
เขาก็ไม่ค่อยกินแต่ว่า ลองกินดู
โหนี่ดูดิโคตรใหญ่อะทุกคน ว่าเขาจะทำแบบแพ็กเกจจิ้งมาดีมากเลยนะ ใส่สองชั้น
อุ้ยแป้งแบบบางมาก
นี่นะทุกคนนี่ โหโคตรน่ากินนะ
เป็นเปลือก
เฮ้ย ตัวจับแบบโคตรนุ่มอะ
อุ้ยดูนะ เดี๋ยวเราจะฉีกให้ดู นี่ อุ้ยแป้งอย่างยืด โอ้
ไข่เค็มล้วนๆเลยอะ
โอ้ ลองชิม
มาลองชิม
อร่อยนะ แป้งบาง ไส้เยอะ
แต่นี้ที่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินไข่เค็มแต่ว่ากินนี้เขาว่ามันอร่อยนะ อืม พร้อม
มันบอกว่า อร่อย
ก็คลิปนี้ก็จะ ไม่ค่อย แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะเพราะมีตัวแสบนะเนี่ยมาอีกแล้ว เขาเป็นผู้ถือกล้องให้ ก็ เมนูที่ ผมเอามาให้ในวันนี้ก็คือ มันก็ถามความจริงมันก็ไม่ได้แปลกอะไรเนาะแต่ว่าที่เรากินเพราะที่เราแบบลองทำเพราะว่ามันแปลกสำหรับเราที่เราแบบไม่ค่อยได้กินแบบไม่ค่อยได้ชิมรสพวกอย่างเงี้ย
เออใช่
ก็ ถ้าใครอยากกินก็ไปหาซื้อกันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ
<laughs> คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย